Ford Ranger ปี 2025 กลับมาอีกครั้งพร้อมความดุดันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความสามารถที่ครอบคลุมทั้งงานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถือเป็นรถกระบะที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในยุคปัจจุบันมากขึ้น ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจอย่างละเอียด เริ่มจากภายนอก Ford Ranger 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ถูกออกแบบให้แข็งแรงและทันสมัยยิ่งขึ้น ไฟหน้าใหม่แบบ Matrix LED ดีไซน์ทรง C โดดเด่นพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ที่ออกแบบมาเพื่อเสริมภาพลักษณ์ให้ดูดุดันและทรงพลัง กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่มีช่องระบายอากาศที่ดูลงตัวพร้อมโลโก้ Ford สีเงินกลางกระจังที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ฝากระโปรงหน้ามีสันนูนแบบ Muscle Style เสริมความบึกบึนตัวรถถูกยกระดับให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มมุมไต่และมุมจักรสำหรับการลุยทางออฟโรด ชุดกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้แข็งแรง พร้อมไฟตัดหมอก LED ฝังในกันชน ด้านข้างของ Ranger 2025 มีเส้นสายที่ดูเรียบแต่ทรงพลัง ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมโป่งล้อสีดำด้านช่วยให้รถดูบึกบึนยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาด 17-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมาพร้อมยาง All Terrain สำหรับรุ่นที่รองรับการลุยในทุกสภาพถนน กระจกมองข้างสีดำเงาพร้อมระบบพับและปรับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวในตัวมือจับประตูและบันไดข้างมาในสีดำด้านเพิ่มความสปอร์ต ด้านหลังของรถโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แนวตั้งแบบใหม่ที่ออกแบบให้เข้ากับชุดไฟหน้า พร้อมฝาท้ายแบบ Easy Lift ช่วยให้เปิดปิดได้ง่ายและปลอดภัย พื้นที่กระบะท้ายออกแบบให้ใช้งานได้จริง มีช่องเสียบปลั๊กไฟ 220V และจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งเหมาะกับทั้งงานพาณิชย์งานก่อสร้างหรือการเดินทางไกลพร้อมอุปกรณ์แคมปิ้ง ในด้านขุมพลัง Ford Ranger 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย รุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตรแบบ Single Turbo หรือ Bi-Turbo โดยรุ่น Bi-Turbo จะให้กำลังสูงสุดประมาณ 210 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบสำหรับรุ่นสูงสุดเช่น Wildtrak หรือ Raptor ให้แรงม้าแต่ระดับ 250-290 ตัวพร้อมแรงบิดมหาศาลเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมรรถนะสูงทั้งการวิ่งทางไกลและลุยออฟโรดอย่างจริงจัง ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อพร้อมระบบ Terrain Management System ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย เช่น Normal Eco Town Hall Slippery Mud Rut Sand และ Rock Crawl การควบคุมรถทำได้ง่ายแม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ พวงมาลัยไฟฟ้ามีระบบช่วยผ่อนแรง และสามารถปรับน้ำหนักตามความเร็ว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระและด้านหลังแบบแหนบซ้อนปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มนวลขณะใช้งานในเมือง และความมั่นคงเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูงหรือบรรทุกของหนัก ในด้านการขับขี่ Ford Ranger 2025 ให้ความรู้สึกเหมือน SUV มากขึ้นเสียงเครื่องยนต์และเสียงรบกวนภายนอกถูกเก็บเงียบด้วยวัสดุซับเสียงที่มีคุณภาพ ห้องโดยสารให้ความรู้สึกเงียบสบายและมั่นใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง พูดถึงภายในห้องโดยสาร Ranger ใหม่ออกแบบให้ทันสมัยและใช้งานได้จริง คอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 ถึง 12 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync CA หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Full Digital ขนาด 8-12.4 นิ้วพร้อมแสดงผลแบบปรับแต่งได้ตามโหมดขับขี่ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้หรือหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง รุ่นสูงสุดมีระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง การจัดวางคอนโซลถูกออกแบบให้สะดวกต่อการใช้งาน มีช่องเก็บของหลากหลายพร้อมถาดวางสมาร์ทโฟนช่องเสียบ USB-A USB-C และแท่นชาร์จแบบไร้สายระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่เบาะหลังกว้างขวางรองรับการโดยสาร 3 คนได้อย่างสบายพนักพิงหลังสามารถพับได้พร้อมพื้นที่เก็บของใต้เบาะสำหรับของมีค่าหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ต้องการซ่อนไว้ ในเรื่องความปลอดภัย Ford Ranger 2025 จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยไม่แพ้ SUV รุ่นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ยังมีระบบตรวจจับผู้เดินถนนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อผู้ขับเหนื่อยล้า ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด สำหรับรุ่น Raptor หรือ Wildtrak X จะมีช่วงล่างแบบพิเศษระบบกันสะเทือนฟอกพร้อมโช้คซับแรงขั้นสูงที่ทำให้การลุยโหดๆเป็นเรื่องง่ายทั้งยังมีระบบบล็อกเฟืองท้ายและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถเพื่อป้องกันความเสียหายเมื่อลุยทางวิบาก ราคาจำหน่ายของ Ford Ranger 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 949,000 บาทสำหรับรุ่น XL 2.0 Turbo 2WD และไล่ขึ้นไปจนถึงรุ่น Raptor ซึ่งมีราคาแต่ระดับประมาณ 1,750,000 บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่เลือก Ford Ranger ปี 2025 ถือเป็นรถกระบะที่พัฒนาให้ทันสมัย และตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยี สมรรถนะหรือความปลอดภัย ซึ่งทั้งหมดนี้รวมอยู่ในแพ็กเกจที่แข็งแกร่งและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและลุยงานหนัก Ford Ranger 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ทั้งในแง่ของคุณภาพราคาและความมั่นใจในชื่อเสียงของแบรนด์ฟอร์ดที่ครองใจผู้ใช้งานทั่วโลกมายาวนาน หากชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ